สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่กานต์กับมันสำปะหลังมันนาพี่น้อง ถึงได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง นี่ ได้เวลาใส่ปุ๋ยมันไฮ่นาแล้ว พ่อใหญ่กานต์ไปซื้อปุ๋ยเมื่อวาน พ่อใหญ่กานต์คัดแล้วคัดอีก เลือกแล้วเลือกอีก จักสิใส่ปุ๋ยอิหยัง เพราะว่าหม่องนี้พ่อใหญ่กานต์บ่ได้รองพื้นเนาะครับเนาะ บ่ได้รองพื้นไว้ ก็เลยตัดสินใจว่ามันได้ 20 มื้อนี่ละ ปลูกมันไฮ่นาได้ 20 มื้อ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยตัดสินใจเอา 18-4-5 พี่น้อง 18-4-5 ก็คือปุ๋ยอีแตนนะครับเนาะ เอามาหยอดเลยพี่น้อง หลังจากที่พ่อใหญ่กานต์สูบน้ำใส่ร่องมันเนาะครับเนาะ สูบน้ำใส่ร่องมันแล้วก็ดินเกิดความชุ่มชื้น 100 เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งครับ นี่พี่น้อง ปุ๋ยอีแตนพ่อใหญ่กานต์สะพายมาแล้วเนาะครับนะ หลังจากที่พ่อใหญ่กานต์เบิ่งแล้วพิจารณาแล้วว่า มันไฮ่นาพี่น้อง 20 มื้อ มันถามว่ามันพอใส่ปุ๋ยบ่ มันก็พอใส่ปุ๋ยแล้วเด้พี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โทรศัพท์เข้า นี่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ถ่ายต้นมันให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันสมควรใส่ปุ๋ยบ่ นี่พี่น้อง มันได้ 20 มื้อ พ่อใหญ่กานต์ว่ามันพอใส่ปุ๋ยได้แล้วเนาะครับเนาะ เวลาใส่เฮาก็บ่ได้ใส่ บ่ได้ก่นกลางแบบเขาเด้พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็ ถ้ามันขนาดนี้ ฮากมันยังบ่ทันออกจากต้นพี่น้อง เวลาเฮาหยอดปุ๋ยหรือว่าใส่ปุ๋ย เฮาก็ใส่เหง้ามันเลยนี่พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ใส่ปุ๋ยนี่ ใส่เหง้ามันเลย แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ใส่วิธีหยอดเนาะครับเนาะ ใส่วิธีหยอดไปเลย เพราะว่าความชื้น การใส่ปุ๋ยทางที่ดีจะต้องมีความชื้นพี่น้อง ดินจะต้องมีความชื้นพอสมควรเนาะครับเนาะ เพราะว่าปุ๋ยมันจะได้บ่ละลายออกไป จะได้บ่ระเหยออกไป พอเฮาใส่ปุ๋ยแล้ว วิธีการถ้าหากว่าดินมันแห้ง ถ้าดินมันสภาพแห้งแบบนี้พี่น้อง สภาพแห้ง หน้าดินมันแห้งแบบนี้เนาะ ซุ้มหัวงานมันจะแห้งพี่น้อง ซุ้มหัวงานมันจะแห้ง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ก่นให้เบิ่ง พ่อใหญ่กานต์ก็เอา ขอโทษเด้อครับ เอาส้นเท้าเนาะ เฮาก็ตอกเข้าไปเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ พ่อใหญ่กานต์ตอกเป็นหม่องเป็นหม่องนี่ เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยใส่นี่ เห็นบ่ ปุ๋ย มันจะออกดำๆหรอ เพราะมันปนดินเนาะครับเนาะ มันปนดินนี่พี่น้อง ปุ๋ยทั้งนั้นนะเนี่ย เสร็จแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็จะเอากลบอยู่พี่น้อง กลบอยู่ แต่ว่าก็จะใส่เทิงๆนำพี่น้อง ใส่เทิงๆนำ เพราะว่าความชื้นมันหลาย ความชื้นมันหลายเนาะครับเนาะ ความชื้นมันหลาย ส่วน ส่วนหน้าดินพี่น้องที่มันมีความชุ่มชื้นแบบนี้ ทางพี้ หยอดไปเลยพี่น้อง บ่ต้องได้ไปเสียเวลากับการก่นเนาะครับนะ นี่พ่อใหญ่กานต์เห็นบ่ พ่อใหญ่กานต์ก็จะหยอดไปเลย วิธีหยอดพ่อใหญ่กานต์ก็จะ นี่พี่น้อง ถือปุ๋ยขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะหยอดไปเลย นี่พี่น้อง หว่านเลยก็ได้ หรือว่าหยอดก็ได้ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็จะเลือกหยอดแบบนี้เนาะครับเนาะ เลือกหยอดต้นมัน นี่พี่น้อง ต้นมันแบบนี้ ใส่แบบนี้พี่น้อง ใส่เหง้ามันพี่น้อง ใส่เหง้ามันไปซะก่อนเนี่ย ละใส่ก็บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง เพราะว่ามันยังน้อยอยู่ มันยังน้อยอยู่ บ่ต้องใส่หลาย ถ้าหลายก็เปลืองปุ๋ย แล้วใส่หลายมันดีบ่ มันก็ดีเบิดหั่นล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง มันก็เร็ว นี่พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดคราวเดียวก็ได้ โอ้ ได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้องนี่ ได้หลายเติบแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดผู้เดียวก็ต้องหาวิธีการในส่วนของการใส่ปุ๋ยพี่น้อง การใส่ปุ๋ยให้มันรวดเร็วเนาะครับเนาะ โอ้ เบิ่งสภาพดินแล้ว มันละลายเบิดแล้วพี่น้อง นี่พ่อใหญ่กานต์ใส่ตะกี้นี่พี่น้อง เริ่มละลายเบิดละ เห็นบ่พี่น้อง มันเริ่มละลายเบิดละ เห็นบ่ จะบ่ค่อยเห็นเม็ดปุ๋ยแล้ว นี่เห็นบ่นี่ นี่เม็ดปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ย 18-45 18-45 พี่น้อง NPK 18-45 พ่อใหญ่กานต์หยอดเอาพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์หยอดนำเหง้ามันเลย นี่ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเด้อพี่น้อง เวลาเฮ็ดมันไฮ่นา ในเมื่อเฮาสูบน้ำใส่ร่องมัน ดินมันเกิดความชุ่มชื้น 100 เปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้เฮาหยอดได้เลยพี่น้อง เฮาหยอดได้เลยเนาะครับเนาะ อาศัยจังหวะนี่แหละ ดินมีความชุ่มชื้น เฮาก็หยอดปุ๋ยไปเลย อีกจักหน่อยดินมันแห้งพี่น้อง อีกจักหน่อยดินมันก็แห้ง เวลาเฮาใส่ปุ๋ยก็ยาก มันต้องหลายคนพี่น้อง มันต้องมาก่นกลางใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาใส่ตอนนี้ มันเฮาจะได้รับปุ๋ยเลยพี่น้อง มันเฮาจะได้กินปุ๋ยไปเลย เพราะว่ามันเฮามัน ดินมันพอเฮาใส่ปุ๊บดินมันละลายพี่น้อง ปุ๋ยมันก็ละลายเนาะ พอละลายเสร็จแล้ว ฮากมันมันสามารถดูดซึมปุ๋ยที่เฮาใส่นี่ ที่เฮาหยอดนี่ กินได้เลยเด้ กินปุ๋ยได้เลยเนาะครับเนาะ นี่เฮาใส่ไปเลยพี่น้อง แบบนี้ล่ะ เฮาใส่ไปเลยนี่ เฮาใส่ไปเลยพี่น้องนี่ นี่เฮาก็หยอดไปย่างไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง นี่อีกหนึ่งวิธีการในการใส่ปุ๋ยแบบง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องไปก่นกลาง บ่จำเป็นต้องไปก่นกลางเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าดินมัน โอ้โห ความชุ่มชื้นของดินตรงนี้ถือว่า 100 เปอร์เซ็นต์ของเราพี่น้อง มันไฮ่นา สำหรับมันสำปะหลังพี่น้อง มันนี่มันบ่ต้องการน้ำหลายเด้ การปลูกมันนะครับนะ มันบ่จำเป็นต้องให้มัน เวลาสูบน้ำใส่ร่องมัน บ่จำเป็นต้องให้มันท่วมหลังคู ถ้ามันท่วมหลังคูแล้ว ดินมันจะแน่นพี่น้อง เฮาสูบแต่ใส่แต่ร่องมันก็พอ สูบแต่ไหลซอยใส่แต่ร่องมันนี่แหละ เดี๋ยวความชื้นดินเทิงๆมันจะดูดขึ้นไปเองแบบนี้พี่น้อง มันจะดูดความชุ่มชื้นขึ้นไปเอง ถามว่ามันแน่นบ่ มันก็บ่แน่นเด้พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบ่ได้ท่วม ถ้าน้ำมันท่วม เป็นแบบขี้ตมแบบนี้ อันนี้ถ้ามันแห้งมาดินมันแห้งเด้พี่น้อง ดินมันจะแน่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าเทิงๆมันจะบ่แน่น มันก็ยังหลวมคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าความชุ่มชื้นมันดูดขึ้นไปแล้ว เฮาก็อาศัยจังหวะนี้นำพี่น้อง หยอดปุ๋ยไปเลย หยอดปุ๋ยไปเลย เห็นบ่ มันได้ประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง มันไฮ่นาหรือว่ามันสำปะหลังพี่น้อง มันบ่ต้องการน้ำหลาย การปลูกมัน แต่ว่ามันสำปะหลังมันก็ขาดน้ำบ่ได้ ถ้ามันขาดน้ำมันแห้ง มันตายพี่น้อง มันแห้ง ความสมบูรณ์มันบ่มี เพราะฉะนั้นตอนมันน้อยๆ นี่ เฮาสมควรที่จะหดน้ำ สมควรที่จะเอาน้ำใส่ให้มันเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าไผบ่มีก็บ่มีแหล่งน้ำ ถ้าสมมุติบ่มีแหล่งน้ำจังซี่ เฮาก็เอาถัง 20 ลิตรหั่นล่ะพี่น้อง ใส่น้ำเนาะครับเนาะ ไปไล่หยอดมันพี่น้อง ไปไล่หยอดมัน ถ้าไผขยันก็ เฮาปลูกใหม่ๆ สามารถหยอดได้เลยเด้พี่น้อง หยอดได้เลย ให้ความชุ่มชื้นมันจักหน่อยเนาะครับเนาะ ฮากมันจะได้ยึดติดกับดินพี่น้อง มันจะออกฮากเร็ว จะออกฮากเร็ว นั่นแหละพี่น้อง เขาปลูกกันจังใดเขาได้เงินเป็นแสนๆ ก็ย้อนว่าเพิ่นขยันพี่น้อง การปลูกมันบ่แม่นว่าปลูกทิ้งปลูกขว้างปลูกจังใดก็ได้ แม่นอยู่มันเกิดเองพี่น้อง แต่ว่ามันจะมีหัวบ่เนาะครับเนาะ หัวมันจะใหญ่ส่ำใด นั่นแหละพี่น้อง ปัจจัยของมันในการใส่ใจ การปลูกการเฮ็ดหยังก็ต้องมีการใส่ใจ การดูแลบำรุงรักษา การดูแลมันพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็นี่พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้ไผๆ ก็ว่ามันหม่องนี่ นาหม่องนี่ ปลูกไปโลด เพิ่นว่าปลูกไปโลด มันบ่เกิดดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันพ่อใหญ่กานต์เกิดเบิดซุต้น บ่มีตายจักต้นเด้ ยกเว้นถ้างัวควายมันไปเหยียบ หรือว่ามันไปนอนตีบวกจังซี่นี่ อันนั้นตายแน่นอนล่ะพี่น้อง ต้องหาลำมันมาเสียบใหม่เนาะครับเนาะ แต่ว่าอันนั้นก็เว้าไปพี่น้อง แต่ว่าถ้าหากว่าเฮาใส่ใจแบบนี้ เฮาเบิ่งต้นมัน ตอนแรกมันพ่อใหญ่กานต์มันแห้งเด้อ ดินมันแห้งโพดเด้พี่น้องเนี่ย พ่อใหญ่กานต์ก็มีวิธีการจัดการก็คือสูบน้ำใส่ร่องมันเนาะครับนะ สูบน้ำใส่ร่องมัน พอเฮาสูบน้ำใส่ร่องมันแบบนี้ มันคืนขึ้นมาพี่น้อง มันกลับคืนขึ้นมา โอ้ย ใหญ่เร็วพร้อมเด้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ มันพ่อใหญ่กานต์อายุ 18 19 20 มื้อ บ่เกิน 20 มื้อพี่น้อง ถ้าวันที่ 28 นี่มันจะครบ 1 เดือนพี่น้อง มันจะครบ 1 เดือน มื้อนี้วันที่ 17 พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 17 เพราะฉะนั้นพ่อใหญ่กานต์ปลูกวันที่ 28 ธันวา มื้อนี้วันที่ 17 วันหวยออก มกราคมพี่น้อง <laughs> วันหวยออก เอ้า ก็ว่าไผจะมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ <laughs> ก็ยังบ่ทันครบมื้อ ยังบ่ทันครบเดือนเด้พี่น้อง มันพ่อใหญ่กานต์ใหญ่ปานนี้แล้วเบิ่งติล่ะเนี่ย เห็นบ่ 10 กว่ามื้อพี่น้อง 20 มื้อเนี่ย ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มันก็ยังใหญ่ปานนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ บ่แม่นต้นเดียวเด้ ทุกซุต้นเลยพี่น้อง เป็นเงาเป็นเงาไปหมดแล้วเนี่ย เห็นบ่ ยิ่งได้น้ำ ยิ่งได้น้ำ พ่อใหญ่กานต์สูบมันไฮ่นาใส่น้ำแบบนี้เนาะครับเนาะ ใส่ร่องมันแบบนี้ บ่มีตายจักต้นพี่น้อง บ่มีตายจักต้นเลย มันนี่ โอ้ สดชื่นหมดเลย เห็นบ่ สดชื่นหมดเลยนี่ เหลียวไปทางพี้เบิ่งติล่ะนี่ ที่เหลียวไปทางพี้มันจะเริ่มเป็นแถวแล้วเด้พี่น้องนี่ จะเริ่มเป็นแถวแล้ว มันพ่อใหญ่กานต์น่ะจะเริ่มเป็นแถวแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ว่าสัก 2 เดือนเฮาค่อยมาวัดผลกันว่า มันพ่อใหญ่กานต์หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้ว 2 เดือน ครบ 2 เดือนนี่มันจะใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะ การใส่ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นก็ตั้งแต่ 1 เดือน ตั้งแต่เฮาปลูกไปนี่ล่ะพี่น้อง บางคนมันก็หว่านรองพื้น ไถกลบ หว่านรองพื้น แล้วก็ค่อยมาปลูกก็มีพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่ามันจะเสียปุ๋ยหลายแบบนั้นเนาะครับเนาะ มันจะเสียปุ๋ยหลาย แต่ว่าถ้ามันโคกพุ้นพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดแบบนั้นละ ถ้ามันไฮ่นา ปลูกไฮ่นามันโคกพุ้น เพราะมันบ่มีแหล่งน้ำเนาะ มันบ่มีแหล่งน้ำ พ่อใหญ่กานต์ก็หว่านปุ๋ยไปเลย เสร็จแล้วก็ไถกลบ ไถกลบแล้วก็ยกร่องปลูกไปเลยพี่น้อง อันนั้นหมายถึงว่าเฮาใส่ปุ๋ยรอบเดียวเนาะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเลย แต่ว่าอันนี้พ่อใหญ่กานต์มันอยู่ติดกับแหล่งน้ำ พ่อใหญ่กานต์เลยบ่หว่านรองพื้น เสร็จแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาใส่ตอนนี้ล่ะพี่น้อง อาศัยตอนนี้ล่ะ เพราะว่าปุ๋ยเฮา มันเฮาจะได้กินทุกเม็ดเลยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ฝากไว้พี่น้องกับการเฮ็ดมันไฮ่นาเนาะครับเนาะ มันไฮ่นา ปลูกมันไฮ่นา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับเนาะ ก็ค่อยมาดูติดตามผลงานว่ามันจะเป็นจั่งใด ตอนนี้ฮอดเวลาใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยมันไฮ่นาต้องระยะนี้นะพี่น้อง ระยะนี้ไปการใส่ปุ๋ยที่ดีที่สุด บ่ว่าปุ๋ยสูตรเริ่มต้น 1 ถึง 2 เดือนนี่แหละ ใส่ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นพี่น้อง ถ้า 2 ถึง 4 เดือนนี่ก็ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดหัวได้เลยพี่น้อง หลัง 4 เดือนไปหรือว่า 5 เดือนไป หลัง 5 เดือนไปนี่มันจะบ่ค่อยเป็นผลเท่าใดเนาะครับเนาะ เพราะว่าฮากมันใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ รากมัน มันต้องการปุ๋ยสร้างหัวสร้างต้นก็ประมาณ 3 ถึง 4 เดือนนี่แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้เด้อครับเด้อ คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ